มีคนเคยบอกคุณไหมว่า คนที่ใช่จะเดินเข้ามาหาเราเอง ส่วนใหญ่เราจะคิดว่านี่เป็นแค่คำพูดปลอบใจ หรือเป็นเรื่องของโชคชะตา แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา สิ่งที่ผู้คนเรียกว่าดวงดี หรือเจอคนที่ใช่นั้น มันคือกฎธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล ตลอดหลายพันปีที่ผ่านมา นักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่า จักรวาลนี้มีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน ตั้งแต่การโคจรของดาวเคราะห์ไปจนถึงการเคลื่อนที่ของอะตอม ทุกอย่างล้วนมีแบบแผนที่แน่นอน และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือกฎเหล่านี้ยังครอบคลุมถึงชีวิตของเราด้วย ในวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เราได้เรียนรู้ว่าทุกสิ่งในจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นดาวฤกษ์ดวงไหน หรือแม้กระทั่งความคิดของเรา ล้วนเป็นพลังงานที่สั่นสะเทือนด้วยความถี่ต่างๆกัน เมื่อความถี่ของเราตรงกับคนใครสักคน จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการสั่นพ้อง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ที่น่าสนใจกว่านั้น คือกฎแห่งการดึงดูดไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในโลกของฟิสิกส์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงโลกของจิตใจและอารมณ์ด้วย คนที่มีพลังงานบวกจะดึงดูดคนที่มีพลังงานบวก คนที่มีความฝันเดียวกันจะเจอกัน และที่สำคัญที่สุดคือคนที่พร้อมแล้วสำหรับความรักแท้ จะดึงดูดคนที่พร้อมเช่นเดียวกัน วันนี้ฉันจะพาคุณไปเรียนรู้3ความลับที่จักรวาลซ่อนไว้ เกี่ยวกับการดึงดูดคนรักที่ไม่ใช่แค่เรื่องโรแมนติก แต่เป็นวิทยาศาสตร์ที่แท้จริง เมื่อคุณเข้าใจหินหลักการนี้แล้ว คุณจะรู้ว่าทำไมคนบางคนถึงเจอคนที่ใช่ได้ง่ายดาย ในขณะที่คนอื่นต้องรอนานกว่าจะพบ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักฉันอยากให้คุณเปิดใจและเตรียมพร้อม เพราะสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้วันนี้ อาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับความรัก และวิธีการดึงดูดคนที่ใช่ไปตลอดกาลแล้วมาเริ่มกันเลย กับความลับข้อแรกทุกอย่างมีความถี่การสั่นสะเทือน ความลับข้อแรกที่จักรวาลสอนเรา คือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีความถี่การสั่นสะเทือนของมันเอง ตั้งแต่อะตอมที่เล็กที่สุดในร่างกายเรา ไปจนถึงดาวฤกษ์ที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล ทุกอย่างกำลังสั่นสะเทือนด้วยพลังงานในรูปแบบต่างๆกัน นี่ไม่ใช่ทฤษฎีเพียงอย่างเดียว แต่เป็นข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ ในปี 1905 ไอน์สไตน์ได้พิสูจน์ว่าพลังงานและมวลสารเป็นสิ่งเดียวกัน ซึ่งหมายความว่าทุกสิ่งที่เราเห็นทุกสิ่งที่เราสัมผัส รวมถึงตัวเราเองล้วนเป็นพลังงานในรูปแบบหนึ่ง และพลังงานนี้กำลังเคลื่อนที่ และสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา ด้วยความถี่ที่แตกต่างกันออกไป เมื่อเราเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นพลังงาน เราก็จะเข้าใจว่าทำไมบางครั้งเราเจอคนแล้วรู้สึกคลิกกันทันที ในขณะที่คนอื่นๆ เราไม่รู้สึกอะไรเลย นี่เป็นเพราะความถี่การสั่นสะเทือนของเราสอดคล้องกับเขา เหมือนกับเมื่อเราตีระฆังใบหนึ่ง ระฆังใบอื่นที่มีความถี่เดียวกันจะสั่นตาม นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการสั่นพ้องในทางฟิสิกส์ ที่น่าสนใจคือความถี่ของเราไม่ได้คงที่ แต่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับสภาวะจิตใจความคิด และการกระทำของเราเมื่อเรามีความคิดบวก มีความสุข มีความมั่นใจความถี่ของเราจะสูงขึ้น และจะดึงดูดคนที่มีความถี่ในระดับเดียวกัน ในทางตรงกันข้าม ถ้าเรามีความคิดลบ หดหู่ไม่มั่นใจความถี่ของเราจะต่ำลง นี่คือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์มักจะแนะนำให้เรารักตัวเองก่อน หรือปรับปรุงตัวเองก่อน ก่อนจะหาคนรัก เพราะเมื่อเราปรับความถี่ของเราให้สูงขึ้น เราจะดึงดูดคนที่มีความถี่สูงเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นคนที่เหมาะสมกับเรามากกว่าคนที่มีความถี่ต่ำ การเข้าใจหลักการนี้ จะช่วยให้เราเลือกคนที่เข้ากันได้จริงๆ ไม่ใช่เลือกแค่จากรูปลักษณ์ภายนอก หรือสถานะทางสังคม แต่เลือกจากความถี่ที่เข้ากันได้ ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ยั่งยืน และมีความสุขมากกว่า เพราะเมื่อความถี่ตรงกันเราจะเข้าใจกันลึกซึ้งกว่าแค่คำพูด ข้อ 2 กฎแห่งการดึงดูดคล้ายคลึงกัน ความลับข้อ 2 ที่จักรวาลซ่อนไว้ คือสิ่งที่คล้ายกันย่อมดึงดูดกัน ซึ่งไม่ใช่แค่คำพูดปลอบใจ แต่เป็นกฎธรรมชาติที่แท้จริง ในโลกของฟิสิกส์เราเห็นสิ่งนี้ได้ชัดเจนจากแม่เหล็ก ที่ขั้วเดียวกันจะผลักกันแต่ขั้วตรงข้ามจะดึงดูดกัน แต่ในระดับพลังงานกฎนี้ทำงานในทิศทางที่ต่างออกไป สิ่งที่มีความถี่เดียวกันจะดึงดูดกัน ถ้าเราสังเกตรอบๆตัวเรา จะเห็นได้ว่าคนที่คิดบวกมักจะมีเพื่อนที่คิดบวก คนที่มีความฝันสูงมักจะคบกับคนที่มีความฝันสูงเช่นเดียวกัน คนที่ชอบการเรียนรู้มักจะรวมตัวกันเป็นกลุ่ม และคนที่ชอบบ่นก็จะมีเพื่อนที่ชอบบ่นเช่นเดียวกัน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นกฎแห่งการดึงดูดที่ทำงานอย่างแม่นยำ ในเรื่องของความรัก หลักการนี้ยิ่งสำคัญมาก เพราะคนที่มีพลังงานความรักสูง จะดึงดูดคนที่มีพลังงานความรักสูงเช่นเดียวกัน คนที่พร้อมแล้วสำหรับความสัมพันธ์ที่มั่นคง จะดึงดูดคนที่พร้อมเช่นเดียวกัน และในทางตรงกันข้ามคนที่ยังไม่พร้อม ยังมีปัญหาในใจที่ยังแก้ไม่ได้จะดึงดูดคนที่มีปัญหาเช่นเดียวกัน นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงมักจะเจอคนที่ผิดซ้ำๆ หรือเจอคนที่มีปัญหาคล้ายๆเดิม เพราะเรายังไม่ได้ปรับความถี่ของเราให้สูงขึ้น เรายังคิดแบบเดิมทำแบบเดิมมีปัญหาแบบเดิม ดังนั้นจึงดึงดูดคนแบบเดิม ถ้าเราต้องการเจอคนที่ต่างออกไป เราต้องเปลี่ยนตัวเราเองก่อน การปรับความถี่ของเราให้สูงขึ้น ไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอก แต่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงจากภายใน เช่นการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองการแก้ไขปัญหาในใจ การพัฒนาทักษะการสื่อสารการเรียนรู้การให้อภัย และการเรียนรู้การเป็นคนที่เรียบร้อยภายใน เมื่อเราเปลี่ยนแปลงภายใน เราจะเริ่มดึงดูดคนที่มีคุณภาพที่สูงกว่าเดิม ความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับก็คือ ถ้าเราเจอแต่คนที่ไม่ดีหรือคนที่ไม่เหมาะสม นั่นอาจเป็นเพราะเรายังไม่ได้พัฒนาตัวเองให้ดีพอ ที่จะสมควรได้รับคนที่ดี แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องท้อแท้ เพราะเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เมื่อเราเปลี่ยนโลกรอบๆตัวเราก็จะเปลี่ยนตาม ข้อ 3 พลังงานดึงดูดทำงานแบบไม่มีขีดจำกัด ความลับข้อ 3 ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือพลังงานดึงดูดไม่มีขีดจำกัดของระยะทางและเวลา ในปี 1687 นิวตันค้นพบว่า แรงโน้มถ่วงทำงานได้ไกลไปจนถึงขอบจักรวาล ดวงอาทิตย์ที่อยู่ห่างจากโลก 150 ล้านกิโลเมตร ยังคงสามารถดึงดูดโลกของเราได้ และที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่านั้น คือพลังงานนี้ส่งผ่านได้ทันที ไม่ต้องรอเวลานี้คือหลักฐานที่ว่าพลังงานไม่มีขีดจำกัด เช่นเดียวกับพลังงานความคิดและความรู้สึกของเรา เมื่อเราคิดหาคนที่เราต้องการเมื่อเราปล่อยพลังงานความรักออกไป มันจะเดินทางไปในจักรวาล โดยไม่มีขีดจำกัด และดึงดูดสิ่งที่มีความถี่เดียวกันกลับมาหาเรา นี่คือเหตุผลที่บางครั้งเราคิดถึงใครสักคน แล้วคนคนนั้นก็โทรมาหาเรา หรือเราเดินไปไหนแล้วเจอคนที่เราคิดถึงโดยบังเอิญ การที่พลังงานไม่มีขีดจำกัดนี้ หมายความว่าคนที่ใช่ของเราอาจอยู่ไกลจากเรา อาจอยู่ในอีกประเทศหนึ่ง หรืออาจอยู่ในสถานที่ที่เราไม่เคยคิดจะไป แต่ถ้าพลังงานของเราตรงกันเราจะพบกันได้ ผ่านทางสถานการณ์ที่เหมือนจะบังเอิญ แต่จริงๆแล้วเป็นการจัดการของจักรวาล ที่นำเราไปพบกันในเวลาที่เหมาะสม นอกจากระยะทางแล้ว เวลาก็ไม่ใช่อุปสรรคเช่นเดียวกัน บางครั้งเราอาจจะคิดถึงความรักมานานหลายปี และดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วจักรวาลกำลังเตรียมทุกอย่าง กำลังจัดการให้เราและคนที่ใช่พัฒนาตัวเองจนพร้อมที่จะเจอกัน เพราะถ้าเราเจอกันก่อนเวลาที่เหมาะสม ความสัมพันธ์อาจจะไม่ยั่งยืน ที่สำคัญคือพลังงานดึงดูดนี้ทำงานได้ดีที่สุด เมื่อเราไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ เมื่อเราปล่อยวางและเชื่อมั่นในกระบวนการของจักรวาล การที่เราคิดมากเกินไปหรือพยายามควบคุมทุกอย่าง กลับจะสร้างพลังงานลบที่ขัดขวางการดึงดูด ดังนั้นการเรียนรู้ที่จะไว้วางใจในจักรวาล จึงเป็นทักษะที่สำคัญในการดึงดูดความรัก สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือพลังงานดึงดูด ไม่เพียงแค่ทำงานกับคนที่เราต้องการเท่านั้น แต่ยังช่วยเปลี่ยนแปลงสถานการณ์รอบตัวเรา ทำให้เกิดโอกาสใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคิดมาก่อนเมื่อเราเปลี่ยนแปลงพลังงานของเราให้สูงขึ้น ทุกอย่างในชีวิตจะเริ่มไหลไปในทิศทางที่ดีขึ้น รวมถึงความรักที่เรากำลังมองหาอยู่ เราได้เรียนรู้3ความลับสำคัญ ที่จักรวาลซ่อนไว้เกี่ยวกับการดึงดูดคนรัก ความลับแรกคือทุกสิ่งมีความถี่การสั่นสะเทือน และเมื่อความถี่ของเราตรงกับใครสักคน เราจะรู้สึกคลิกกันทันที ความลับที่สองคือกฎแห่งการดึงดูดคล้ายคลึงกัน ที่ทำให้คนที่มีพลังงานสูงดึงดูดคนที่มีพลังงานสูงเช่นเดียวกัน และความลับสุดท้ายคือพลังงานดึงดูดทำงานแบบไม่มีขีดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นระยะทางหรือเวลา สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้วันนี้คือ การเจอคนที่ใช่ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นกฎธรรมชาติที่เราสามารถทำงานร่วมกับมันได้ เมื่อเราเข้าใจหลักการเหล่านี้ เราจะรู้ว่าการพัฒนาตัวเองจากภายใน การปรับความถี่ให้สูงขึ้น และการปล่อยวางด้วยความไว้วางใจ คือกุญแจสำคัญในการดึงดูดความรักที่แท้จริง จำไว้ว่าคนที่ใช่ของคุณอาจจะกำลังมองหาคุณอยู่เช่นเดียวกัน และจักรวาลกำลังจัดการให้คุณทั้งคู่พบกัน ในเวลาที่เหมาะสมในสถานที่ที่เหมาะสม ภายใต้สถานการณ์ที่เหมาะสม สิ่งที่คุณต้องทำคือเตรียมตัวเองให้พร้อม เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ และยกระดับพลังงานของคุณให้สูงขึ้นทุกวัน ถ้าเนื้อหาวันนี้ช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องการดึงดูดคนรักมากขึ้น อย่าลืมไลค์และ Subscribe ช่องนี้ เพื่อติดตามเคล็ดลับและความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองและความสัมพันธ์ต่อไป และที่สำคัญแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆที่คุณรัก เพราะความรู้ที่ดีควรแบ่งปันกัน สุดท้ายนี้ฉันอยากให้คุณจำไว้ว่า ความรักที่แท้จริงเริ่มต้นจากการรักตัวเอง เมื่อคุณรักตัวเองอย่างเต็มที่เข้าใจคุณค่าของตัวเอง และพร้อมที่จะแบ่งปันความรักนั้นให้กับคนที่เหมาะสม จักรวาลจะส่งคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณ ในเวลาที่ใช่และพอดีแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ